รถแห่พี่น้องเอ้ยแห่นี่มันสิหนัก ค่าชมราคามันสิสูงได้พี่น้องโอ้รถไหลเด้อมันโอ้โอ้ยังบัดนี่น้องตุชัยออกรถเจ้าน่ะเราชนเราได้รถเจ้าใหม่
รถรถรถของไงได้รถคันใหม่อีกอยู่
<laughs>
ว่าเอาไม่อยู่ไม่อยู่
เครื่องเข้ามาเมื่อนี้ก็คือว่าเบิดหลายเติบอยู่บินอ่าเบิดอยู่หาล้านปลายหาล้านสองแสนเพราะว่านะเพิ่นให้น้องจอยเบิ่งก็ย่านน้องจอยบ่จักเนาะจักอยู่พอตัวเด็กอยู่ <laughs> อย่าเราบ่จักเออแต่อ้ายก็บ่จักคือกันตัวนี้เพิ่นเขียนนั่นภาษาเวียดภาษาจีนเพิ่นบ่จักตัวนี้สิจักแต่จำนวนเงินกับราคาของนี้ ถ้าเป็นเงินถ้าเป็นเงินไทยนี่ก็อ่าเฮกับทรายซองกองนี่นะถ้าเป็นเงินไทยนั้นประมาณเก้าเก้าพันก็สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงชายใจเกินร้อย V สอง อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้บ่าวเวียงกำลังอ่ามาแบบอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยแล้วก็อยู่กระต๊อบที่ว่าลุงแก้วเราปลูกหรือว่าเราสร้างไว้นะอ่ากำลังว่ารอทรายพี่น้องเอ้ยรอทรายบ่าวเวียงสั่งเฮสั่งทรายอ่ามาเนาะสั่งเฮสั่งทรายเข้ามาอันอย่างละซองแนวแนวละสองรถเนาะพี่น้องเนาะแนวอ่าแนวละสองรถอ่าก็ถือว่าแพงเติบพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะพอดีเบิดอ่าอยู่ห้าล้านกับสองแสนเนาะพี่น้องถ้าเป็นเงินบาทก็เกือบเกือบหมื่นพี่น้องไอ้เว้าง่ายๆถ้ายังน้อยหนึงบ่ฮอดหมื่นเนาะนี่บินที่ว่าเวียงอันไปซื้อเครื่องมานี่พี่น้องอ่าเนาะอย่างใดก็เบิ่งชมกันพี่น้องคือว่าอ่าของมันก็ไกลเนาะเพิ่นก็ไล่เพิ่นก็ไล่เอาแต่ค่ารถค่าล่างเพิ่นขึ้นมาแต่พุ่นแล้วก็ว่าง่ายๆว่าเฮาซื้อการที่ว่าเฮาซื้อในในสิ่งของน่ะอ่ามันก็สิบ่คือบางบางคน เอฟ ซี เพิ่นสิบ่เข้าใจเพิ่นว่าอยู่ประเทศลาวเฮาเนาะมีอ่าทรัพยากรธรรมชาติหลายแต่ว่าคือแพงแท้มันยังเป็นปูนเป็นหยังหั้นนะพี่น้องมันบ่แม่นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการที่ว่าเฮาซื้อนี่เฮาบ่ได้ซื้อจากบ่อมันโลดหั้นนะพี่น้องเฮาซื้อจากรถเขาเจ้าต่ออีกเทื่อนึงมันก็สิราคาหนึ่งถ้าอยู่อ่าแบบว่าอยู่ในเขตที่อัน พื้นที่ใกล้เคียงอ่ากับบอนที่เพิ่นเอาก็มันจะเป็นอีกราคาหนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ายันว่า เอฟ ซี บ่เข้าใจ ในคิดอันดราม่าแนวนั้นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอ่า ตอนนี้ก็กำลังอัน สร้างเฮือนอ่า น้อง สายหลาอยู่ เดี๋ยวก็ต่อไปก็ อ่ารอให้อัน ตัวนี้มัน เสร็จไปในขั้นตอนที่ ก่อแอวกับเทคานระหว่างที่ว่าเฮา รอทางลุงแก้วเราอัน สั่งเขาเจ้าช่วยไม้ให้เนาะ บางเทื่อบางที เฮากะ สิได้เฮ็ดเฮือนน้องจ้อยก่อนหั้นนะพี่น้องบางเทื่อบางทีเฮาอาจสิได้เฮ็ดควบคู่กันไปเลยนะ อ่าเนาะอย่างไรก็ฝากติดตามอ่าผลงานของบ่าวเวียงเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า กับทีมงานสร้างนะพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเสียงรถมาเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สั่งทรายมาสองรถกับแห่สองรถ
ไปที่สร้าง
เลย
ไปดิ
เลย
เถิงแล้วเนาะ เดี๋ยวไปตุ้ยเกือบเลยเนาะ
พอ <laughs> ตุ้ยบ่
ช่วยว่า เอฟ ซี วันนี้ท่วงว่าจ่อยลงเลย
สองสี่พันหนึ่งบ่พอนี่บ่
บ่ได้เฮ็ดหลังใหญ่
บ่พอกะซื้อมาใช่ไหม
อ่า
แม่น
ให้เฮ็ดเบิดก่อน
กระซั่นว่า คือว่าอันเจ้าสิซอยบ่
<laughs>
นี่จะเอาเพิ่นแถมให้นำเนาะ
แม่นเอาไปอีกบ่สร้าง
เอามาอีกเพื่อกองหนึ่งอยู่นี่ นะมาอีก
สี่รถพุ่นเนาะ
สี่รถ ทรายทรายสองแห่สองนะ
แนวละพอ
โดย
ตัดเต็มๆให้เลยเด้อ
โดยเออคอยมักเต็มเต็มๆแบบนี้แล้ว
พ่อบ่ ออกได้เอ้ยเอาไปกินมา
คือบอก
มันต้องใช้เหล็ก
ฮะ
ใช้เหล็กขอกก่อน
อ๋อ
ยุ่มตีนนี่ใช้เอาอย่างเลย นะ
โอ้
<laughs> ซื้อรถตักใหม่เลยมันไว บ่ไหวน่ะมึง
เออ
ตักเต็มๆให้เด้อสิเหลือ
โดยโดย
เฮ้ย มาแล้ว
ไป
อ่า
จำแรกคนเด้อ
เลย ยังสิมาอีก ทั้งอัน แห่ทั้งซ้าย <coughs> ยังเดือสามรถบัดนี้พี่น้อง มาเอาจ้ะใครอยู่ดอกเพิ่นมีรถตักแต่มันไวอยู่ ที่เพิ่นบ่มี
ส่วนคือแต่เก่าซ่าเนาะ
โอ้ยคนชวนนี่ค่ำ เพื่อสิแล้วนะ นี่เพิ่นใช้รถตักแต่มันไว ที่
ตรงไหน
<laughs>
ตรงไหน
เพิ่นยังนั่นเดี๋ยวถ้ารอเพิ่นรถอีกต่อไปพี่น้องยังบัดนี้น้องสุชัยออกรถเจ้าน่ะเราชนเราได้รถเจ้าใหม่
โรดโรดของไงได้โดดคันใหม่อีกอยู่
<laughs>
ว่าเอาวิทย์อยู่วิทย์อยู่ เจ้าไม่ใช่เป็นน้องดาว ไปแปลง มีงบหรือบ่ โอ้เบิกบอกแก้วก้อน โอ้ย เสร็จแล้ววันนี้
เอาล่วงหน้าเลย
เอามายัน เบิกเท่าไรนี่ บริจุบรถบ่ บ่
แต่มันติดแบบไร มันเป็นอันนั่นบ่ มันยันบ่ได้ได้บ่ โอ้ ห่านห่านดวงได้ห่านแปลง มันแปลงอยู่บ่น้ำนี่ มาจะให้อันจอดยางเมื่อนั่นบ่จอด เดี๋ยวเลนไปจอดอยู่ผู้บ้านอันค่ายทหารจะเปลี่ยนได้วะ แต่หู้หน่อยๆนึงได้
ใช่
มันเหยียบลวดได้สิ
คือว่ารถพอแก้วคือว่าเป็นยังรถเจ้า ไปไปเบิ่งดูมันเป็นยังไงฮะ
<laughs> รถแห่พี่น้องเอ้ย แห่นี่มันสินัก ค่าชมราคามันสิสูงได้พี่น้อง ราคามันแพงกว่าทรายหลาย อ่า แพงกว่าทราย อ่าซื้อแห่รถหนึ่ง ซ้ำทราย สองรถ พี่น้องเอ้ย โอ้เพื่อนดินยังบ่อยากแห้งปานใด เพราะว่าทรายได้มาครบสองรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทรายได้มาครบสองรถแล้ว เฮ้ลงตรงนี้เลยเฮ้ ชายสองรถ สองรถล้าน อ่า สอง ล้านแปด มีบินให้เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวเวียงก็นั่นนะเดี๋ยวเวียงจะเอาบินให้ขึ้นให้เบิ่งเนาะ พอ โอ้ มันไหลเลยมันโอ้โอ้ โอ้ <laughs> เพิ่นบ่ได้ห้องตีนมันกินนี่เพิ่นมาบอกเฮาห้องตีนมันให้ ไหลไปเลย ยังอีกรถหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เฮ้สองรถกับท้ายสองรถพอดีเบิดหมื่นหนึ่งกำไรเป็นเงินบาทพี่น้องเอ้ย แพง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็อาจสิว่า อ่าอยู่ มีเฮมีชายเพิ่นนั่นเพราะว่าเพิ่นบอกง่ายๆว่าเพื่อมันตกมาฮอดเฮานั่น อ่าเพิ่นก็ซื้อต่อต่อกันมานะพี่น้อง บางคนว่าอยู่ใกล้น้ำคลองจังซั่นจังซี่มันบ่แม่นพี่น้องเพราะว่า อ่าเพื่อสิตกขึ้นมาอยู่ฮอดอัน ทาง นี่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะฮ้อนพี่น้องเอ้ย เพียงเขามานั่งบังบังอิฐบล็อกนี่ก็ มันอยากฮ้อนเนาะ มืดแท้ อืม รอเพิ่นมาอีกรถหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะรอมาอีกรถหนึ่ง ตอนนี้บ่เวียงเองกะ น้องจ้อยเราก็พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะพักผ่อนแบบว่าเพิ่นเทคาน อ่า ล่างอยู่เพื่อนน้องชะดาเนี่ย ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ให้เพิ่นพักผ่อน รอติดตาม ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่เพราะว่าทางเฮาเองอ่า พยายาม ซื้อทยอยซื้อเครื่องเขาเริ่มเข้ามาได้คือเราได้คุยกับทางลุงแก้วเนาะพี่น้องว่า สิอัน อ่าเฮ็ดเทคานตัวนั้นแล้วแล้วจังสิมาหามื้อหาวันมาตั้งเสาตั้งหยังเฮือนน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวจังคอยคุยกับเพิ่น ว่าในอัน อ่า ช่วง ช่วงนี้ก็ว่าง่ายๆว่าเรายังเจอ เกิดปัญหากับทางครอบครัวเราอยู่ นะครับ ให้เราอัน เรียนหนังสืออ่าฝากขัง ลูกเราก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเรายังสิลงไปเรียนหนังสืออีกนะพี่น้อง มีแต่ว่าให้น้องๆเพิ่น คอยเฮ็ดเรือนของน้องสละก่อนพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางนั้นเนาะ อ่าเมื่อวานนี่จูดกับบ่ไหม้เบิดครับ ไปจูดตอนที่อัน คนบ่อยู่เพิ่นบ่ได้สะเข้ากันเดี๋ยวให้เพิ่นต้อมเข้าใหม่ อืม อ่า ตรงนี้เพิ่นก็เท คาน แล้วเรียบร้อยแล้วเบื้องนี้เนาะ ว่าเทอัน เนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นผู้ไหนน้องๆสิเริ่มก่อเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นน้องๆน่ะสิเริ่มก่อพี่น้องเอ้ย มันเดือตัวนี้เนาะ เป็นกอยเรือ อืม ไม่แบบพอดีจนอันนั้นไปเลย หลังคาเป็นมุง อ๋อ มันเบิดเท่านี้บอกว่าเนี่ยแท้เนาะพี่ ได้โฮมนั่งแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีโฮมมีหยังนั่งแล้วบัดนี้เนาะ มีฟืนมีไฟ สบายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ช่วงนี้ก็น้องๆเพิ่นยังอันพักผ่อนอยู่เดี๋ยวบ่เวียงอันได้สิคุยกับเพิ่นอีกตั้งเทื่อหนึงเนาะพี่น้อง รอซ้ายมารอเฮมาอีกรถหนึงพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้อง มาอีกแล้วรถเฮ รถที่สองพี่น้องเอ้ยคือว่าครบเนาะ คือว่าครบแหละในอันเฮ ถ้ารถใหญ่นะเข้ามาบ่ได้พี่น้อง ถ้าว่าเฮารถใหญ่เข้ามาได้เนี่ยเฮาซื้อซื้อแบบเป็นรถใหญ่เลยนะ มันสิอันนั้น มันสิอันนั่นกว่ากัน ถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยมันสิได้ดีกว่ากันเด้แต่ว่ามันเข้ามาในทางเส้นนี้นะเข้ามาบ่ได้ รถใหญ่ราคามันสิลดลงอีก มันบ่คืออัน รถน้อย รถน้อยนี่ก็ ล้านปลาย รถหนึ่ง ถอยก้นก่อนที่เลย ใช่ไหมบ่ อ่า ห้องใหม่เพิ่นมากิน มันบ่ล็อกมันต้องคนต้องลงมาเคาะ เฮาบ่อยากความเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่อยาก ให้สิแพงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ <laughs> ตกใจได้แบบ เออ อืม คือว่าหลายเติบพอสมควรนั่นพี่น้อง แล้วเฮาเฮ็ด เฮ็ดเบิดเฮ็ดเบิดชุดนี้แหละเฮาจังอัน อ่าข่าวมันบ่พอมันหยังแหละเฮาจังอ่า ซื้อเข้ามาเพิ่มอะนะพี่น้อง บ่แม่นว่า ย่านว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่อั่นคือบ่เวียงทำสองรถ อันนี้มันสิพอบ่จังซั่นจังซี่บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปทีละขั้นตอน คือว่าเวียงอันนั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเอิ้นน้องจ้อยมา ตัวแล้วไปในจุดนี้ อ่าจบ อย่างอันนี้ยันว่านั่นเห็นซองกองนี่ย่างย่างละสองรถเลยพี่น้องเอ้ย ย่างละสอง คือว่าหลาย เออน้องจ้อยมาพี่ก่อนพี่น้องเลย น้องพี่น้องคือว่ามาครบเนาะสบายดีกันน้องละ
โดย สบายดี
อ่าแต่ติดไม้อัน มาครบในอัน นี่พี่น้องเลยนี่เฮทรายย่างละสองรถเด้อ
โดย
อ่าย่างละสองรถก่อนเดี๋ยวถ้ามันบ่พอมันยังได้เดี๋ยวไอ้สิซื้อเข้ามาใหม่ อ่าคือว่าอันนี้นั่นคือว่าเฮาวางแถวเฮาวางเฮวางทรายนี่ มันมันบ่ได้แม่นดินเจ้าถ้าเฮาสิเอาเข้าไปวางไว้พุ่นน่ะมันสิเกะกะบัดเฮาสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง
โดย
อ่ามันสินั่นเดี๋ยวเฮาไปนั่งคุยกันอยู่พุ่นมันจะครบ อ่า เพราะว่า เฮาวางอยู่อันพื้นที่ของอันลุงแก้วก่อนพี่น้องเอ้ย มันนั่น คุยกับลุงแก้วแล้วมันจึงบ่เกะกะนะเฮาสิเอาเข้าไปไว้ พื้นที่ของน้องจ้อยเองน่ะมันมันบ่กว้างคือ เอฟ ซี ฮู้หั้นแหละพี่น้อง มันบ่กว้างเนาะแล้วก็ต้อง นะ เริ่ม เห็นสิ่งเห็นของแบบ เริ่มมา โอ้ย เป็นอะไรดีใจบ่เห็น
โดย ดีใจ
เห็นอ่า สิ่งของเริ่มทยอยเข้ามาแล้วเนาะ
โดย
อ่า เดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายสิ ซื้อปูนซื้อปูนกับเหล็ก เข้ามาอีก เพราะว่าทยอยซื้อมื้อละ เล็กละน้อยบางเทื่อบางทีก็ เอาเข้ามาบัดเดียวได้ก็ เพิ่นมาส่งบัดเดียวก็บอกง่ายๆว่า เฮาสิเฮ็ดคลิปบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า โทรศัพท์ก็ มันร้อนมันหยังหั้นนะพี่น้องถ่ายคลิปก็บ่ได้ เข้ามามื้อละ มื้อละอย่าง ชิ้นส่วนเดี๋ยวดินบล็อกก็ ถ้าว่าเราเฮ็ดไปก็มันบ่พอเราก็เลยสิได้ซื้อเพิ่มเติมเข้ามาอีก มาในตอนนี้ก็ทาง น้องจ้อยหรือว่าทางน้องๆนี่ก็เฮ็ดเฮือนนั่น น้องสลาอยู่เนาะ
โดย
บอกง่ายๆถ้าแบบเราบ่ได้รีบปานใดอะนะพี่น้อง บ่ได้รีบเฮ็ดปานใด พี่น้องเอ้ย แบบอ่าเจ้าไปเฮ็ดงานนำลุงแก้วนี่แบบ แบบโครงโครงเหล็กนี่เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่บ่
อืม
มีได้ไม้บ่
โดย
โครงหลังคานี่แหละ
โดย
อ๋อ โครงเหล็กนี่ยังบ่เคยเนาะ
โดย
อืม พี่น้องเอ้ย นี่บ่เวียงก็ถามเบิ่งซื่อดอกพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั่น เหล็กกับไม้นี่ ไม้นี่ราคาราคาก็ค่อนข้างสูงแฮงอะนะ ราคามันสิแพง มัน คือกันกับมันพวกเหล็ก เหล็กก็คือกันคำว่าเราเอาแบบเกรดดีก็ราคาแพงหากแต่ว่าก็สิเอาไม้หั้นแหละถามถามมาซื่อดอก ถามน้องจ้อยซื่อดอกแต่ว่าบางคนน่ะ อ่า บางบางเจ้าเพิ่นก็เห็นเดี๋ยวนี้ คนเริ่มเฮ็ดโครงหลังคาเหล็กหลายเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าบางคนแบบบ่มีเงิน ซื้อไม้ซื้อหยังหั้นนะ อืม มื้อนี้สิได้เฮ็ดหยังต่อจากเรือนน้องชาลา
ก่อ
ก่อบ่
โดย
อ๋อ สิเริ่มก่อ ว่าที่คานดุมนี่ อ้อมเฮือนนะเนาะ
โดย
อ้อมเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้ก่อ ให้ ให้ซื้อเครื่องเข้ามามื้อนี้ก็คือว่าเบิดหลายเติบอยู่ บิน อ่าเบิดอยู่ห้าล้านปลาย ห้าล้านสองแสน เพราะว่านัด คันให้น้องจอยเบิ่งก็ย้านน้องจอยบ่จักเนาะ จักอยู่พอตัวเด็กอยู่ <laughs> อย่าเราบ่จักเออแต่อ้ายก็บ่จักคือกันตัวนี้เพิ่นเขียนนั่นภาษาเวียดภาษาจีนเพิ่น
โดย บ่
บ่จักตัวนี้สิจักแต่จำนวนเงินกับราคาของนี้ ถ้าเป็นเงินถ้าเป็นเงินไทยนี่ก็ อ่าเฮกับทรายซองกองนี่นะถ้าเป็นเงินไทยนั้น ประมาณเก้า เก้าพันกว่าบาท เกือบหมื่น เกือบหมื่นพี่น้องเลยเทียบใส่กับเรทเงินในตอนนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิซื้อปูนเข้ามา ประมาณ อ่าเดี๋ยวเบิ่งเช็คเบิ่งเงินก่อนเดี๋ยวเบิ่งอันนั้นแหละเดี๋ยวสิไล่เบิ่งแหละ สิซื้อเข้ามาไว้เลยอ่าแต่ว่านั่นก็ เฮาเฮ็ดตัวนั้นไปก็ นั่นเพราะว่าลุงแก้วเราว่าเราสิหา อ่าถ้าว่าได้เฮ็ดนะเราสิหาคนมาเพิ่ม หาคนมาเพิ่มอีก
โดย
และอาจสิได้ ถ้ามีคนเข้ามาเพิ่มอีกแหละ อาจจะได้เคิงเสาหรือว่าขุดขุดดุมขุดหยังอ่าทางเฮือนเจ้านำนะ
โดย
อ่าขุดดุมขุดหยังแหละ อ่าเพื่อสิหามือตั้งเนาะ หามือตั้งมือย่อ
โดย
เพื่อสิหามือตั้งมือย่อพี่น้องเลย เราก็สิได้อัน เฮ็ดดำเนินไปทีละขั้นตอน อืม โดย แต่ว่าทางอัน เอฟ ซี ท่านอื่นก็เพิ่นก็บ่ได้มีเนาะ บ่ได้มีงบมาสมทบหยังเพิ่นบ่ได้มีบ่
บ่
อ๋อ โดยโดยยังเชื่อว่ามีหลายๆช่วง ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะมันก็แฮ่งสิดี เพราะว่าการเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือน <coughs> ถ้าใจอันต่อไปคือเฮาเว้านะในอนาคตคำคำต่อไปคำมันเป็นไปได้ก็ อยากไล่หัวพุ่นนะให้น้องจ้อย พอมีตะนางมายังปิดประตูจะดีเนาะ
โดย
ถ้ามีหัวมียังปิดประตูจะดีนี่ ทำให้ปลูกอ่า พังหรือว่า มันยังนี่เฮ็ดเป็นอยู่บ่ปลูกผักปลูกหญ้า
เป็น
เป็นบ่
โดย
อ่าน้องพี่น้อง เพราะว่าเขามีหัวมีหยังแหละ ให้น้องเพิ่นปลูก อ่า ต้นมะม่วงบ่ปลูกผักปลูกหมากตอกหมากแตงบ่ทางหลังบ้านนะ พอได้กิน เอฟ ซี เพิ่นว่าให้เฮาถมดินอีกเนาะพี่น้อง แต่เรื่องดินนี่เพราะว่าดินตัวนี้มันเป็นหน้าเป็นอารับดินแบบหน้าดินมันอันนั้นอยู่แล้วพี่น้อง คือว่าตัวนี้เฮาสิเอาเป็นบอนที่ว่าตั้งเสาหรือว่า เทคานดุมคือห้องน้องชายหลาเลยแต่ว่าดินนี่เนี่ยไรก็ยังสิได้เอามาใส่อยู่แล้วเนาะ เอามาใส่น้ำดัง เอามาใส่น้ำดังแบบสมมุติว่าซอกแซกแบบ แจเฮือนมายังกะสมมุติว่าเฮาซื้อมาใส่อันนั้นกะอ่าแบบว่า ตามขอบตามยังมันกะเดี๋ยวอ้ายสิบ่ได้อ้ายสิซื้อโลตะเกงให้ให้มันเป็นของเจ้านะ
โดย
อันนั้นไว้ให้เจ้าหาตัก อ่าไปใช้ ตามที่ว่ามันเลาะ รอบๆพัวของน้องลาวแถวมันต่ำเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันไปมันรอมันถึงจุดนั้นก่อนพี่น้องเลย เป็นได้ไปจอบเบื้องหน้ามือนั้น
ยังแต่ได้พอเกี่ยว
ยังทันได้พอเกี่ยวบ่
โดย
อืมเป็นหมากงามอยู่บ่
โดย
ธรรมดาอยู่เนาะ
โดย
เออ ที่ว่าทันได้พอเกี่ยว อืม คำไปเกี่ยวกับคำว่าไปเกี่ยวก็แม่นเอาหมู่ทีมงานเฮานี่บ่ไปเกี่ยว
อันนี้ก็ยังบ่รู้
อ๋อ <laughs> ปกติเจ้าเคยเกี่ยวน้ำพออยู่บ่แต่กี้
เคยเกี่ยวสองคนก็พอ
บ่จักมือแล้วนะ
โดย สองมื้อ
สองมือ
โดย
เออเกี่ยวแล้วมาตีเอาบ่
โดย
เออ เกี่ยวแล้วมาตีเอานี่มันหน่อยเพิ่นสิปั้นให้บ่ตีเอาคือเก่าบ่
ตีเอาคือเก่า
มาเอามาตีอยู่พี่เด้อ
โดย
เกี่ยวใส่รถไถแล้วมัดมาตีอยู่พี่ <laughs> ยังมีอยู่บ่แยง
แยงนะ
อ่ะ
ยังบ่รู้นี่ก็ยังบ่มีดอก มันบ่เห็น
โอ้ โดยโดย ไอ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดพี่น้องอยากอยากเห็นการตีเข่า หรือว่าสิเกี่ยวแหละเกไปโฮมมัน หน้าพอช้างบ่
นี่ก็ยังบ่รู้
อ่ะ เดี๋ยวจังถามเบิ่งลุงแก้วเบิ่ง หรือว่าเกี่ยวแหละสิเอามาตีชวนน้องๆตี และอ่า ซื้อเนี่ยอยู่ในกินเลี้ยงข้าเจ้าแบบนี้ จุ่มกัน
โดย
<laughs> หรือว่าสิแก่ไปโฮมกันอยู่หน้าพอช้างเพราะว่าเฮาก็กินข้าวน้ำเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
โดย
อ่า เอาแบบสั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า ว่าข้าวน้ำหน้าน้องจ้อยปกติได้จักสอบน้องละ
เตอก็หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอบเนาะหกเจ็ดสอบข้าวเปลือกได้พี่น้อง
โดย
อ่าถ้าเฮาซีเป็นข้าวสารนี่ก็หกสอบนี่ก็สิได้อยู่ประมาณสองสอบปลาย อ่าเป็นข้าวสารนะ ถ้าถ้าเป็นข้าวเปลือกนี่มันสิได้ในเพื่อเกะเพื่อห้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีแต่ว่า อ่า ให้น้องจ้อยขอบบุญขอบคุณทั้งเงินอ่าแม่เพิ่นหรือว่าเอื้อยเพิ่นเนาะอยู่ทางฝั่งไทยที่ว่าเพิ่นชื่อเฮทรายเข้ามาให้เฮาเนาะ
โดย
อ่า
จั่งใดขอบคุณทั้งแม่เด้ออยู่ทางฝั่งไทยที่ซื้อทรายให้เนาะ ให้ลูกมื้อนี้ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง วาสนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น แม่ให้ลูกมาส่ำนี้ขอให้กลับหาแม่ร้อยพันเท่าเด้อสาธุ
สาธุเนาะอ่า แต่ว่าตั้งมุกตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อน้องหล่ะเด้ออ่า
โดย
พยายามอ่าพัฒนาตัวเองคืออ้ายบอกนั่นแหละต่อไป ลางเทื่อ เฮาอั่น มีงบมีหยังแบบว่า อ่าก่อหันก่อนี่อ่าน้ำเพื่อนน้ำหยังเฮาแบบเพิ่มเติมหั้นนะ
โดย
เฮาก็สามารถเฮ็ดเองได้นะ ก็พัฒนาไปได้หรือว่าอยากเทผอกเทพื้นเด้อเฮารู้จักวิธีเฮาจื้อเนาะ แต่ว่าเฮามีงบผู้ใหญ่เพิ่นให้มาอ้าวน้องจ้อย เจ้าอยากได้บ่ปูนจักหาชอบสิบศอกไว้เทหน้าบ้านเจ้าเดินบ้านเจ้า เจ้าก็สามารถเฮ็ดเองได้ มันจังบ่ได้จ้างคนอื่นเนาะ
โดย โดย
อ่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเวียงก็สิได้อ่าขอจบไว้ก่อนไว้ให้น้องๆเพิ่นไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่าเพิ่นกำลังสิลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดี
โดย สบายดี
โดย อ่าไม่อ้ายบัด นะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็จะได้ขอจบลงไว้ก่อนถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยหลายคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดจุผู้ทุกคนเด้อเนาะ